สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ เราก็จะไปบ้านลุง ฮะ มานี่แล้ว ฮะ โอ้ยกินเต้าเข้าได้เวียกเลย ฮะ กินใหญ่ๆกินไวๆ เป็นไหนลุงเอ้ย จับระดับบ่
เออใส่ลอกหรือใส่แม่แรงนี่จะวะ
ฮะ ยกบ่
ครับ
มันจะยกขึ้นอีกห้า
อันยกขึ้นเอา
ยกขึ้นอีกห้าสิบเซน
ไม้ตัวนี้นะหับตรงกลางนี่ดึงรอบเจ้ามีรอกตัวเดียวมันบ่สามตันนะ ตัวเดียว
ผมว่าจะเอาไม้
ดึงดึงดึงตัวกลางขึ้นน่ะได้ปะ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่
หรือว่าสิใส่แม่แรงงัดเอา
หนึ่งสองสาม
ที่ยับไปหุ่นบ่
บ่ยับครับ
ยกขึ้นดีดบ่
ยกขึ้นซื่อๆ
โอ้ยไม่แรงดีแล้ว
นี่แล้ว เออเอาไม้แรงตัวนี้เราดันขึ้นเลยแล้ว
ดีดแต่ละพังเอา
ครับได้
ถ้าก็ยกเอาก็ได้บ่ได้หนักหรอก
ว้า
แม่นบ่
ตัดให้เพิ่นยกมึงดู
บ่หลายคนขึ้นแต่ละพังเอา
เออ
เอา
คือ
โอ้ยยกเรือมันก็บ่ไหวเลยลุงเอ้ย
เอาไม้ตัวนี้ค้ำกลางผมจะเอาไม้แปะมาไว้กลางแล้วก็ค้ำตัว
อ๋อเขาทำเอาแม่แรงนี่ก็ได้
บ่ดี
นี้เป็นแผงเลย
ดีแต่ละขาแล้วก็เชื่อมเหล็กใส่แล้วก็
แม่แรงก็ได้
เอาคอยห้องขึ้นไปเรื่อยนะ
ยกขึ้นเทื่อละคู่แล้ว
ฮะ
ยกขึ้นเทื่อละคู่
เออแต่ละพังก็ได้
เดี๋ยวห้องตัดตัวนี้ออกให้หมดเลยตัดขาเนี่ยออกให้หมด
โอ้ยมันบ่ตัดมันก็ยกบ่ได้เลยเราจ้างเอาเจ้าค่ะ
นั่นแหละ ตัดขาออกหมดแล้วก็ยกนั่นนี่ออก
ขาบ่ได้ฟังดอกนี่ตัดแต่เหล็กนี่ตัดแต่
เขาจะมานั่นละ
บ่ตัด
เหล็ก
แต่แต่แต่ตัดแต่ข้ออ้อยซื้อ
ตัดเอาเหล็ก
ตัดแต่หลักเส้นมันนะเหล็กเส้นมันน่ะ
นั่นละ
เอาขึ้นแล้ว
ก็ไอ้ตัดเหล็กเส้นออก
เอาขึ้นแล้วเฮาได้เบิด
แล้วมันต้องเสื่อมตีนเอาบอกว่าเพิ่นขยับไอ้ตัวนี้ออกไปข้างนอกพร้อมเด้
เอา
ฮะ
ขยับขาตุ๊กตาออกไปข้างนอก
อันนี้นะ
แมน
เสาตัวนี้เอามามาอยู่พี่นะ
โอ้ยบ่ได้ยากดอกแต่มันขึ้นดีขึ้นแล้วก็ตัดออกแล้วก็
ตัดออกมาแปะ
ตัดได้ไหมบ่ได้ยากหยัง
เพราะเสามีอยู่นะเสา
เพราะเออเสามันกี่เสาเฮาได้ขาตัวนี้ปุ๊บเชื่อมไปเลยนี่ขาตัวนี้ ตัดทิ้งมาเลยนี่
แล้ว มีเกียร์แลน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 ครับ
ว่าสิเดี๋ยวแก๊สมาตัดให้ดอกตัวนี้เสียมันแต่มันละแต่สายตา
เออ มันแล้วแก๊สเจ้าพี่เลยตัวนั้น ยังไง
โอ้ยไปตัดแต่สายตาวีเลยไปมา
ไปเรื่องนี้แรงบังบังโมโตมือของเราก็
มันอันตราย
ถ้ามันไปมันจะเก็ตแตกเอา
เอาขึ้นไปอะไรดี
ห้าหกห้าสิบเซนตอนนี้สองเมตรสิบ
เมตร
โอ้ยห้าสิบเซนเอา
สองเมตร
สองเมตรสิบขึ้นอีกห้าสิบเซน
ไม่แรงตัวเดียวนี่ก็เอาแค่
มันสิได้สองเมตรหกสิบจากพื้นดินก็ต่อต่ออีก
เอาขึ้นเทละฟังเอา
ครับดูไว้
เอาขึ้นเทละฟังปุ๊บข้างนี้ได้ห้าสิบมันยังไปดีดข้างนั้นยังก็เอาตีนมันกัน
ไปโจ้ แต่ทางแก๊สทั้งตั้มมา
ไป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 อยู่ซอยเดียวได้ยันเกมันหักเด้อ
โอ้ยเกหากันนั่งไห้แล้วครับ
ลูกโจสองคนโอเคแล้วล่ะมืออาชีพทั้งเบิดประสบการณ์สามสิบปี
พันกว่า
ประสบการณ์โอ้ยสามสิบปี
ยองใส่อีกแล้ว
เอา
ยองใส่อีกแล้วหนึ่ง
บ่ได้ยอมใส่แล้วเอาอยู่เรื่อยเนาะประสบการณ์สามสิบปีน่ะ
โอ้ยเอาเพิ่นละ
โอ้ยซาลาอยู่ตัวนี้
ไอ้กับตัน
เอฟใส่ยังห้าสิบปี เอาเข้านี่ได้อยู่บ่
ฮะ
ลอกเขา
ได้
ได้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 
บ่ได้หรอก เอามาซุปเขานี่
ได้ไม่บ่ฮอดพี่
นี่เอามานี่
ได้มาได้
เราเข้ามาข้างใน
นี่นี่นี่เอาเอามานี่ก็ได้
เอามานี่ก็ได้
สายเอามาพี่รถสาย
นั่งร้านเอาออกได้เบิดละอัน
สายมันสั่นมันบ่ฮอด
ที่ว่างรองเท้าอะไรเอาออกได้เบิดละย่างมาทั้งปีก็เข้ามาได้เนี่ย
มัน ว่าเขาได้อยู่ท่านนี่ก็เขาได้ลุง หาตลับเปิดหาตลับเพชร แต่ไปแต่มาบนขั้นใหม่โจยาไปเส
เดี๋ยวเอาพังนี่
อะไร
ตลับเมตรครับ
เอาพังนี่ขึ้นสูงก็ห้าสิบ
ผมวางบนคานข้างหลังลุง มันจะยิ่งขึ้นสองเมตรหกสิบ
เอา
สักสองเมตรห้าสิบก็ได้
สองเมตรห้าสองเมตร
อืม เมตรห้าก็งามอยู่มั้ง
เนี่ยครับ
มันต่ำพูด
พี่แล้วสองเมตรห้า
เพื่อเราเฮ็ดฟ้าเราก็ได้
เออ ฝาเฮ็ดอยู่แล้ว ผมก็ว่ามันตั้งสองสองเมตรหกสิบเขาก็ใส่ฝาสักห้าสิบเส้นก็ได้
สองเมตรห้าสิบมันนะ
เออ
สูงหลายกับเปลืองเอซื่อ
นั่นเดี๋ยวบอกเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดขึ้นสองเมตรหกสิบเป็นบ่ล่ะ
สองเมตรห้าสิบก็ได้
พี่สองเมตรหกสิบบัดเขาใส่ฝาละ เหลือสองเมตรห้าสิบ
สองเมตร
ใส่ฝาจากสิบเส้นก็ได้ หรือสิเอาสองเมตรห้าสิบแล้วก็ยิ่งฝาปิดเลย
โอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวดอกเฮาสูงก็ได้ฟ้านะเอาสูงมาต่ำก็ได้ก็ได้
นั่นแหละแต่ก็เอาสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบก็ได้
แต่มันสูงแต่มันสูงว่าอยากหยอดลงมาต่ำก็ได้บ่ได้ปัญหาอยู่น้ำเหล็กเฮาเราเฮ็ดนะ
นี่ เอา ซ้ำนี่แล้วก็เอาฝา
ว่า ได้เลยบ้านเนี่ย
ขึ้นเลยแล้ว
ยึดกับคานเลยให้คักแล้วดีไลน์ยิงๆไปวางสี่สิบสี่สิบแล้วก็
เออ
เออ
ยิงแผ่นขึ้นรถแล้ว
เอาสั้นก็ได้ก็สองสองเมตรห้าสิบก็ขึ้นอีก
ง่ายๆแล้ว ยังบ่เปลืองตัวเกาะอีกแม่นบ่
เนี่ยก็สองเมตรสี่สิบขึ้นมาละ
อืม
สองเมตรห้าหรือลุงว่าล่ะ
สองเมตรห้าก็ได้
เออ
พอดี
สองเมตรห้าก็ได้
อันนี้มันสองเมตร
แต่มันสูงหลายมันก็เปลืองเอเปลืองหยังเฮาพอดีวิดหัวกับพอละ
เออสองเมตรประมาณนี้เขาขึ้นอีกห้าสิบ
ตัดพืชตีนนี่ออกซะก่อน
เขาขึ้นอีกห้าสิบเส้นแล้วเปิดหัวเสา ก็เลยตัดกองไว้ห้าสิบเส้นห้าสิบเส้น ตัดกองหา
ก็มาเลยบ่ลูกน้องนะ
บ่มาเลยนะ ถ้าเฮ็ดไปแล้วเคลียร์ปัญหาชีวิตเพิ่นหมู่เป็นจังไดโอ้บ่ได้ถามเลยอยากเป็นตายร้ายดีแนวใด บ่มาใกล้เลยโอ้ยบ่มาก็โทรโทรมาบอกเขานี้สิโด เอ้า น้องนี่ก็ ทีละคนก็พอปานเดียวเบิด ทำใจลุงเอ้ยว่าลุงน้องนี่ก็ หายใจร่วมเขาบ่ได้ละ สรุปเข้ามานี่ได้บ่
ได้
เอาไปนี่
ขึ้นมุมนี่สูงนี่งามนะเห็นหมด
ตามโพดนี่เฮ็ด
เออมันต่ำ สองเมตรห้าสิบไปพอดีแล้วเขายืนเบิ่งมันเห็น ตรงๆหมดแล้วทุกด้านเลย บักคงบักค้านี่ ออกหมดแล้ว ตัดปลายมันออกไปเลยบ่ให้มันสูง สั่นใบมะกองกองมันเป็นสนิมหมดแล้วหัวลงหัวรถ เออ มันเป็นสนิมหมดแล้วนี่ใบมะขามใบไม้มันมันไปกองหมด
ใช่
มาข้ามา อีกกี้ข้ามาอีกได้กินดี
ว่าจะว่าจะสั้นมากพ่อก็เคยคาบรองเท้า
ลุงต้น มะขามลุงมาซอยเทิงออกบ่
เดี๋ยวค่อยเอาลงที่
ใบมันค่าอยู่ไอ้น็อตเป็นสนิมมันจะเป็นสนิมโดดๆเป็นเป็นหมดแล้วไอ้สีเขียวเป็นสนิมหมดแล้วครับเนี่ย
เรื่องตาขยะ
ควักมาทางนี้ก็ได้ ควักเอามาทางนี้ก็ได้ เออควักลงมานั่นก็ได้ แล้วก็ตักลงในนั่นก็ได้เลย
นี่นี่นี่
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ เอฟ ซี